เฮ้ทุกคน เคยรู้สึกไหมว่ามีใครกำลังจ้องมองเราอยู่ แม้กระทั่งตอนที่เราอยู่คนเดียวในห้อง เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้อาจทำให้คุณขนลุกซู่ เรื่องของอามันที่บังเอิญเจอเรื่องราวสุดหลอนในคืนที่เงียบสงัด ลองนึกภาพตามนะ ตี 3กว่าๆอามันกำลังไถฟีดในมือถือเพลินๆอยู่ในห้องมืดๆ คนเดียว จู่ๆก็มีแจ้งเตือนประหลาดเด้งขึ้นมา เรากำลังจับตาดูคุณอยู่ ไม่มีชื่อแอป ไม่มีอะไรบอกใบ้เลย นอกจากข้อความสั้นๆ ที่ชวนให้ใจเต้นรัว อามันรีบล็อกหน้าจอ แต่ความน่ากลัวเพิ่งเริ่มต้นขึ้น ไม่กี่วินาทีต่อมามีเสียงเคาะประตู เขาแอบมองลอดช่องตาแมว ไม่มีใคร ทันใดนั้น แจ้งเตือนอีกข้อความก็ปรากฏ อย่าละสายตา นาทีนั้นเอง มือถือของอามันดับวูบ แต่สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอกลับเป็นภาพใบหน้าของเขาเอง แต่มันไม่ใช่เขา ใบหน้านั้นกำลังยิ้ม ยิ้มแบบที่อามันไม่เคยยิ้มมาก่อน ยิ้มที่เย็นเยือกจนถึงกระดูก แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับอามันกันแน่ ใครกำลังเล่นตลก หรือว่านี่คือเรื่องเหนือธรรมชาติ หรือบางทีอาจจะมีใครบางคนกำลังแฮ็กชีวิตของเขาอยู่ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าบางครั้ง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ได้มาจากปีศาจหรือวิญญาณร้าย แต่อาจมาจากเทคโนโลยีที่เราไว้ใจที่สุดก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจแอป เพื่อนๆล่ะ เคยเจอประสบการณ์หลอนๆแบบนี้บ้างไหม ลองคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยนะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าคุณชอบเรื่องหลอนๆแบบนี้ ที่สำคัญอย่าลืมเช็คให้ดีก่อนคลิกนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝันดีครับ